การเรียน วิชาวิจัยเนี่ยก็ได้สอนนักศึกษาไปเรียบร้อยก็คือ เรื่องของ multiple regression แล้วก็ ถ้า <coughs> เจียพรสนใจข้อเสนอแนะที่อาจารย์ท่านว่ามี control group ด้วยนะ ทำให้งานของเราดูเข้มแข็งดูมี คุณภาพมีน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับก็จะใช้สถิติอันนึงที่เรียกว่า ANCOVA Analysis of Covariance นะครับก็จะเป็นการควบคุมตัวแปรนะเอา control group เนี่ยก็จะมาขจัดตัวแปรสอดแทรกนะครับเพราะว่าในระหว่างที่เราทดลองเนี่ยนักศึกษานักเรียนหรือที่เราทดลองเขาไม่ได้มาศึกษาของเราวิชาเดียวนะครับก็เราอีกเดี๋ยวเขาไปพัฒนาอย่างอื่นเยอะตั้งแยะแต่กลุ่มควบคุมจะขจัดตรงนี้ออกนะครับจะทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือในการที่จะสร้างนะครับ เรียกอะไรนะ ความที่มี rely นะครับมี valid นะครับมี internal validity มีความเที่ยงตรงภายในก็จะสอดคล้องกับงานวิจัยที่ดีครับ งานวิจัยที่ดีจะต้องประกอบด้วย max min con นะครับ maximize ก็คือความเที่ยงตรงภายในที่เราบอก minimize ก็คือการออกแบบ pre-test post-test เนี่ยก็จะขจัด error นะครับ minimize ก็คือ error control เราใช้สถิตินะ control ก็ทำอยู่2แบบครับก็คือการควบคุมตัวแปรก็คือการออกแบบ pre-test post-test แล้วก็เราใช้สถิติก็คือ regression ในการที่จะ ควบคุมตัวแปรสอดแทรกก็จะครบ สูตรเลยวิจัยที่ดีต้องประกอบด้วย max min con ก็เราควบคุมทั้ง manipulate ทั้งตัวเราเองในการออกแบบแล้วก็สถิติวิเคราะห์ด้วยการใช้ regression นะครับ ก็ เรียนเสนอท่านประธานนะครับแล้วก็ท่าน อาจารย์ท่านพระมหาสุกุลที่ปรึกษา หลักนะครับว่าถ้าเราจะปรับอย่างนี้ จะเหมาะสมไหมครับก็กราบเรียนถามครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณดร.ชัดชัยครับ โอกาสนิมนต์ท่าน พระครูวิทิตศาสนาธรครับท่าน ช่วยกรุณาในฐานะที่เป็นกรรมการสอบช่วย แนะนำนักศึกษาว่าจะเพิ่มเติมอะไรนอกเหนือจากประเด็นที่เราได้พูดคุยกันแล้วกราบนิมนต์ครับ
เจริญพรท่านประธาน นักศึกษาทุกรูปทุกท่าน ก็ นักศึกษาที่ คืออาจารย์จิรพรนี้ท่าน มีภูมิความรู้ในด้านการดูแลเอาใจใส่ นักเรียนเพราะ ตามประวัติแล้วท่าน ได้ดีเด่นในด้านคุณธรรมจริยธรรม จากหน่วยงานหรือในผู้บังคับบัญชาได้มอบหมายให้แล้วก็ผลงานเป็นที่ประจักษ์ นับว่าอาจารย์จิราพรท่านดูแลในส่วนนี้โดยอาศัยคุณธรรมจริยธรรม เข้าไปเสริมแล้วก็เป็นงานที่อาจารย์ได้ถนัดเพราะได้คุ้นเคยแล้วก็มีปัญหาประสบการณ์ที่ โรงเรียนแม่วินสามัคคีเพราะกับผมธรรมภาพได้ ไปที่โรงเรียนนี้หลายครั้งแล้วไปนิเทศนักศึกษาได้ไปเห็นบริบทอะไรต่างๆแล้วคณะว่าเป็นสิ่งที่ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราจะเอารูปแบบงานวิจัยการพัฒนานี้ไปใช้และก็ไปปรับปรุงให้โรงเรียนได้มีประสิทธิภาพต่อไปก็ขอเสนอแนะไว้เพียงแค่นี้เจริญพรท่านประธาน
กราบนมัสการขอบพระคุณท่าน <coughs> พระครูครับ ดร.ชาเลในฐานะที่เป็นกรรมการ มีอะไรจะเพิ่มเติมให้กับนักศึกษาไหม
ครับขอบคุณครับท่าน ประธานครับ มีอยู่นิดนึง ในบทที่หนึ่งมันพูดถึงที่มาความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ที่จิรพรเขียนมาเนี่ยจะพูดเกริ่นในเรื่องพรบนะครับเป็นส่วนใหญ่เลย นะครับพูดถึงพรบ แต่ แล้วพูดถึงงานวิจัยของคนอื่นในเรื่องนี้ เรื่องระบบดูแลช่วยเหลือ แต่ว่าความสำคัญของตัวแปรที่เขียนไว้ในชื่อเนี่ย มันหายไปมันไม่มีความสำคัญ แต่ไปพูดความสำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือแต่แล้วพรหมวิหารสี่มันมีความสำคัญยังไง จิรพรไม่ได้เอาพรหมวิหารสี่เพราะว่ามันไม่เห็นความสำคัญของมันอะนะมันควรจะเอาความสำคัญของพรหมวิหารสี่เนี่ยเข้ามาใส่ในตรงนี้ว่ามันมีความสำคัญยังไง นะรวมไปถึงเรื่องของการดูแลเด็กเป็นรายบุคคลมันสำคัญยังไง เพราะระบบดูแลช่วยเหลือโรงเรียนมันมีตั้ง6-7ละตั้ง6-7ไอหัวข้อถูกไหม ทำไมถึงสนใจในเรื่องของตัวแปรตัวเนี้ยตัวแปรตัวนักเรียนเป็นรายบุคคล นะ ไม่สนใจเรื่องของการส่งเสริมด้านอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมตอนนี้ความสำคัญตรงนี้มันหายไปเนาะฝากไว้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยและอีกอันหนึ่ง มาเห็นสถิติของปัญหาที่เราจะต้องแก้ปัญหาเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือโรงเรียนมันเป็นปัญหาที่สถิติที่จิรพรเขียนมาเนี่ยเป็นสถิติของยาเสพติด อยู่ด้านเดียว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับย้อนหลัง3 ปีมีเด็กติดยาเสพติด500 กว่าคนมีติดยาเสพติดอยู่2 คน มีติดยาเสพติดอยู่4 คนมีติดยาเสพติดอยู่8 คนย้อนหลัง3 ปี แต่ขณะที่จิรพรเขียนปัญหาก็คือมันเป็นปัญหาเรื่องเด็กนิยมแต่งงานในวัยเรียนเด็กออกกลางคันนะ บุตรหลานช่วยไม่ช่วยงานบ้าน และปัญหาอื่นที่เรียนไม่จบมันเป็นปัญหาอีกตั้งเยอะแยะเลยปัญหาเหล่านี้สถิติเหล่านี้อยู่มีไหม หรือพูดขึ้นมาลอยๆว่ามันเป็นปัญหาอย่างนี้แล้วมันมียาเสพติดแค่2 คน ทั้งเด็กทั้งโรงเรียนนี่เหมือน มันมีปัญหาแค่ยาเสพติดที่แค่2 คนอะ นะเอาเข้ามาเอาสถิติตรงนี้เข้า
อา ค่ะค่ะ
มาใส่ด้วยว่าเอ้ยมันมีสถิติเด็กออกกลางคันเท่าไหร่อ่ะ ฉะนั้นในภาพรวมของเด็กที่มีปัญหาระบบดูแลช่วยเหลือเรียนทั้งหมด500กว่าคนเนี่ย นะเด็กมีถึง553คนเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาแค่2คนนะ มันมีปัญหาด้านอื่นอีกนะมันเราถึงต้องทำวิจัยตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วในพารากราฟสุดท้ายของบทที่1นะครับ ผู้วิจัยมีความเห็นว่ามีความสนใจ ที่จะทำเรื่องนี้สนใจแล้วอย่างไรอ่ะ ในพารากราฟสุดท้ายนี่ควรจะบอกว่าเห็นว่าปัญหาดังกล่าวที่พูดมาทั้งหมดอ่ะที่เด็กมันออกกลางคันที่เด็กมันมีปัญหายาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงของแม่วินสามัคคีตรงนี้ แล้วมันจะถูกแก้ปัญหาโดยโมเดลของเราอ่ะโดย รูปแบบของเราอ่ะ เนาะโดยทรีทเมนต์ของเราที่จะเข้าไปแก้ปัญหาได้ นี่คือความสำคัญ นั้นมันจะทำให้เห็นว่างานวิจัยของเรามีความสำคัญมากขึ้น นะครับ โอเคเนาะฝากไว้ตรงนี้ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็เห็นด้วยกับท่านประธานท่านอาจารย์ดร.สกุลพูดไปแล้วว่าในความเป็น เราเอาทรีทเมนต์ตรงนี้เข้าไปแก้ปัญหาแล้วเราทดลองแล้วนะมันทำให้เกิดมาตรฐานขึ้นให้มันดีขึ้นเนี่ย นะซึ่งจริงๆในมุมมองมันมีมาตรฐานหลายๆตัวถ้าเราจะมาจับว่าถ้าเราทำตรงนี้แล้วเด็กมันเกิดมาตรฐานเป็นไปตามเกณฑ์ของสมศที่เรามีปัญหาอยู่ เห็นไหมครับว่าที่ผ่านมามีการประเมินสมศแล้วเนี่ยหรือประเมินภายในแล้วนะซึ่งมันมีเกณฑ์มีมาตรฐานตรงนี้อยู่นะมันตกมาตรฐานแต่ถ้าเอาตัวนี้มาแก้ปัญหาแล้วมันทำให้มาตรฐานมันดีขึ้น ในเรื่องของ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ โอเคนะครับฝากไว้แค่นี้ครับ ครับท่านประธานครับฝากไว้แค่นี้ครับ
ครับขอบคุณดร.ชาลีครับ <coughs> กับใน หลังจากที่ได้ พูดคุยได้ฟัง ผู้วิจัยได้นำเสนอรูปแบบในการทำวิจัยนะฮะ proposal ข้อเสนอที่จะขอทำวิจัยนี้นะฮะรวมทั้งความคิดเห็นส่วนตัวและความเห็นของกรรมการ ผมขออนุญาตกรรมการนะฮะ ที่จะ ตัดสินผลการประเมินอย่างนี้นะฮะ ว่า ในการสอบพิจารณาสอบเพื่ออนุญาตให้ทำวิทยานิพนธ์ได้เนี่ยนะฮะไอ้ตัวนี้เป็นวิทยานิพนธ์นะครับไม่ใช่สาระนิพนธ์เพราะฉะนั้นความเข้มข้นความถูกต้องอะไรนี้นะฮะก็ จะต้องสูงกว่าสาระนิพนธ์นะฮะ <coughs> ผมขออนุญาตตัดสินให้คุณจิราพรทองศิรินี่นะฮะผ่านนะฮะผ่าน ผลการสอบ สามบท แต่ว่าเป็นการผ่านแบบมีเงื่อนไขอย่างนี้นะฮะ เงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่หนึ่งขอให้ปรับปรุงในเรื่อง ตัวปัญหานะฮะไม่ว่าจะเป็นที่มาอะไรนี่ให้ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะหลักฐานข้อมูลนะฮะ ที่เอามาสนับสนุนนั้นต้องมีการอ้างอิงที่มาให้ชัดเจนว่ามาจากไหนนะฮะ เอามันเชื่อถือได้หรือไม่แหล่งอ้างอิงนั้นนะฮะต้องมี reference มีบรรณานุกรมที่จะอ้างอิง อันที่สองนะฮะในเรื่องของรูปแบบนะฮะ ในเรื่องรูปแบบนั้นนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะพึ่งพา ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 20 ผู้เชี่ยวชาญนะฮะจากเดลฟายก็ตามทีไม่ได้หมายความว่า สุดท้ายก่อนที่จะเป็นรูปแบบที่เราไปใช้จริงๆ ก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะซึ่ง คุณจิราพรก็โชคดีที่ได้มีท่านพระอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถในตัวเนื้อหาตรงนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว ที่จะช่วยเหลือในรูปแบบนี้ได้ ก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนักนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอฝาก นมัสการท่าน พระคุณเจ้าได้ช่วยดูแลในฐานะที่เป็น อาจารย์ที่ปรึกษาหลักนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณจิรพรนะฮะ เดลไฟก็ทำไปได้รูปแบบจากเดลไฟก็ได้ไป แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเชื่อทั้งหมดนะฮะ อย่าเพิ่งปักใจเชื่อเพียงผู้พูดเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูจากหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างประกอบกันนะครับ อันนี้ประเด็นที่สองก็คือเรื่องรูปแบบนะครับ ประเด็นเรื่องที่สามก็คือในเรื่องการ <coughs> กลุ่มตัวอย่างนะฮะ ในการทดลองนะฮะในการทดลองนี้ขอให้เปลี่ยนเป็น จาก non experimental เป็น experimental ซะนะฮะเพื่อให้มันมีเกณฑ์ชัดเจนในการประเมินผล นะฮะ โดยใช้เป็น quasi ก็ได้นะฮะไม่ต้อง true นะฮะ quasi experimental นะอาจจะเป็นแบบ pre-test post-test ก็ได้นะฮะหรือ pre-test post-test with control group ก็คือมี control ด้วย อันนี้ก็จะเป็น ANCOVA นะฮะ ส่วนว่าจะใช้รูปแบบ regression multiple regression นั้นนะฮะผมยังไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ในตรงนี้นะฮะเพราะรูปแบบตรงนี้มันก็เพียงแต่ดูว่า หนึ่งนะฮะก่อนการทดลองกับหลังการทดลองมันแตกต่างกันไหมก็เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยก็น่าจะพอแล้วนะฮะ ส่วน multiple regression นั้น ถ้ามีเพิ่มก็ดีแต่ว่า มันจะเป็น ประเด็นที่ซ้ำซ้อนถ้าผลมันออกมาเหมือนกันกับไอ้ pre-test post-test มันก็ไม่เป็นไรก็สนับสนุนกัน แต่ถ้าบังเอิญมันออกมามันค้านกันไอ้ตรงนี้จะมีปัญหามากเลยเพราะจะตั้งคำถามว่าแล้วจะเชื่อตัวไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นเอาเลือกเอาเป็นทางหนึ่งนะน่าจะดีผมว่าที่ ดร.ฉัตรชัย เสนอว่าหรือเป็น ANCOVA นะฮะก็คือ pre-test post-test control group นั่นแหละ ANCOVA นะฮะผมก็ถือว่า เป็นรูปแบบน่าจะดีที่สุดแล้วนะฮะก็อยากจะเสนอให้เป็น รูปแบบการทดลองที่ เรียกว่า pre-test post-test และมี control group ก็คุณจิรพรก็ต้องไปหาอีกโรงเรียนหนึ่งเพิ่มเข้ามานะฮะ ในตัวอย่างแต่ว่าไม่ใช่ ที่จะให้ treatment ตรงนี้ แต่เป็นการเก็บข้อมูล pre-test กับ post-test แต่ไม่มี treatment ให้กลุ่มนี้เขาเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มทดลองเป็นกลุ่มอ้างอิงเป็นกลุ่ม control นะเป็นกลุ่ม control กลุ่มควบคุม อันนี้เพื่อที่จะควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนนะครับ ประเด็นที่4นะฮะประเด็นที่4ก็คือในการกำหนดขนาดตัวอย่างหรือว่า subject ในการทดลอง subject ในการทดลองนี้ก็คือครูที่ให้ความช่วยเหลือนั่นนะครูช่วยเหลือ จะเรียกเขาเรียกอะไรผมก็ไม่แน่ใจเป็นครูพี่เลี้ยงหรืออะไร ไม่แน่ใจนะฮะก็คือผู้ที่มีหน้าที่ ดูแลช่วยเหลือนี่แหละ ลองนะฮะ ซึ่งตัวแปรตามอย่าลืมนะฮะตัวแปรตามก็คือประเด็นปัญหาของเราก็คือที่เราเกาไม่ถูกที่คันนั่นนะฮะไอ้ตัวนั้นก็จะคือเป็น ตัวที่อยู่ในแบบสอบถามที่จะไป pre-test นะฮะว่า ปัญหาที่ว่านะฮะ ก่อนที่จะทดลองมันอยู่ในระดับไหนเป็นกี่คะแนนนะอาจจะวัดในรูปความพึงพอใจก็ได้นะฮะหรือวัดในรูปของการรับรู้ก็ได้ก็แล้วแต่จะนิยามศัพท์ตัวนี้นะตัวแปรตามตัวนี้ต้องชัดเจนตัวนี้ก็คือปัญหาที่เราจะแก้ก็คือตัวแปรตามนะฮะตัวสิ่งที่เราจะเอาไปแก้ก็คือตัวแปรต้นคือเหตุนะฮะ ปัญหาคือตัวแปรตามคือผลนะฮะอันนี้ก็เป็นการศึกษาเชิงเหตุและผลนะครับ ในการกำหนดขนาดตัวอย่างที่เหมาะสมอยากจะให้ใช้ G power นะเพราะว่าหนึ่งในการประเมินผลการทดลองเราใช้สถิติในการ ทดสอบที่เรียกว่า T dependent นะฮะคือ T test มันมีหลายหลายหลายตัว แต่ถ้าเป็น Pre test post test นี่เขาเรียกว่า T dependent นะฮะหรือ T test ที่ไม่ได้เป็นอิสระต่อกัน หมายว่ากลุ่มทดลอง กับกลุ่มโทษทีไอ pre test กับ post test มันเป็นคนคนเดียวกันนะฮะแต่มันสอบสองครั้งนะฮะ เขาเลยเรียกว่า dependent แต่ถ้ามันเป็นคนละกลุ่มเขาจะเรียกว่า independent นะฮะ อันนี้มันจะการันตีว่า power นะฮะในการทดสอบนี้จะมี power ไม่น้อยกว่าจุด8ที่เขาถือเป็นมาตรฐานในการวิจัยเชิงทดลองนะฮะเราใช้มาตรฐานนี้อ้างอิง เพื่อที่จะกำหนดตัวอย่างจะดีกว่าใช้ Casey Morgan ซึ่ง Casey Morgan นั้นมันเป็นเรื่องการ survey เราไม่ได้ทำ survey เราไม่ได้ทำโพลนะฮะไอ้ตรงนี้นะฮะเราทำการทดลองนะฮะก็ลองใช้มันถูก และประเด็นสุดท้ายนะฮะ อาจจะอยู่ในอันแรกก็คือเพิ่มให้เห็นความสำคัญของประเด็นบริบทไอ้ตรงนี้นะฮะว่าพรหมวิหารสี่นะที่จะเอามาใช้เป็นตัวนวัตกรรมนี้นะฮะมีความสำคัญอย่างไรนะฮะที่จะเอามาแก้ปัญหาน่าจะเอามาแก้ปัญหาของเราไอ้ตรงนี้ได้อย่างไรทำไมพูดง่ายๆก็คือว่าทำไมเราถึงใช้หลักของ พรหมวิหารสี่ทำไมไม่ใช้ไอ้หลักธรรมอื่น หรือว่าวิธีการอื่นไอ้ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็จะเชื่อมโยงไปสู่ไอ้ตัวแนวทางที่จะแก้หรือว่ารูปแบบที่จะแก้นั้นด้วย ให้เห็นความสำคัญแต่จริงๆก็มีอยู่แล้วล่ะนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่เด่นชัดก็ทำให้มันเด่นชัดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ 5 ประเด็นนะเป็นเงื่อนไขในการจบนะฮะแล้วก็ขออนุญาตตรงนี้นะฮะว่าในการดูแลให้นักศึกษาให้ผู้วิจัยนี้นะดำเนินการแก้ไขตามเงื่อนไขทั้ง 5 ข้อนี้นะฮะก็ฝากนมัสการท่าน อาจารย์ที่ปรึกษาหลักช่วยดูแลในประเด็นนี้ด้วย เมื่อได้ดำเนินการครบตาม 5 ขั้นตอนแล้วก็ถือว่าเป็นการจบอย่างสมบูรณ์และผู้วิจัยก็สามารถดำเนินการในขั้นตอนวิจัยต่อๆไปได้เลยครับขออนุญาต ครับ จบการประชุม
ค่ะ กราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณจิรพรด้วยนะฮะก็ขอให้พยายามต่อไปนะอีกนิดเดียวละตอนนี้ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะท่านอาจารย์
ครับจิราพรจบไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ นรินทิพย์ครับนรินทิพย์ปัญญาชัยเจริญนะครับ เรื่อง เป็นแผนกอเหมือนกันนะครับ แผนกอเหมือนกันเรื่องรูปแบบการพัฒนาเว็บการบริหารจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับกรณีศึกษาโรงเรียนแม่จันวิทยาคมครับ เชิญครับ